สวัสดีจ้าสองเฒ่าเข้าครัวมาแล้วได้จ้า มื้อนี้มื้อเมนูเที่ยงได้จ้า แกงหน่อไม้ แกงอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้าก็จะมีหน่อไม้ต้มแล้วเด้อจ้า มีฟักทองบวบหอมเห็ด แล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็เกลือ ตะไคร้ พริก ผักใส่ก็สิเป็นผักขาผักอีตูหรือผักขะแยงนะจ้าผักอีเลิศ แล้วก็ มีแป้ง ข้าวโพดหรือข้าวเบี้ยคือแป้งข้าวเหนียวนะตำแล้วก็ละลายน้ำไว้ด้วยจ้า ต่อไปก็ถึงวิธีแกงได้จ้า คั่นยะนางแล้วแล้วก็ใส่ลงไป พริก มะแข้ง ตะไคร้จ้า ต่อไปก็เป็นบวบ ฟักทองแล้วก็เห็ดนะจ้า
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
เลย
หน่อไม้ที่เราต้มจืดแล้วด้วยจ้าใส่ลงไป คนทีนี้ ปุ๊กปุ๊กปลาแดกจ้าแกงผักอีสานเราใส่ปลาร้าลงไป น้ำปลา เกลือ ผงนัว ผงปรุงรสลงไปแล้วก็คนอีกให้มัน น้ำมัน พุกแล้วจังค่อยที่ใส่ ผักขาผักอีตูผักขะแยงลงไป แล้วก็ข้าวเบี้ยเจ้าจ้าภาคอีสานว่าข้าวเบี้ยก็คือแป้งข้าวโพดก็ได้จ้าละลาย อีกสักพักเจอกันได้จ้า
ทุกอย่างมันสุกกันเนาะ
จ้า
เจ้า
อาจ้าสุกได้ที่แล้วได้จ้า ต่อไปก็สิใส่ข้าวเบี้ยหรือแป้งข้าวโพดละลายน้ำแล้ว ค่ะลงไป ให้น้ำมันความเหนียวเข้มข้นจ้า หลังจากนั้นแล้วก็ใส่ผัก อีตู ผักขา หรือผักละ
ลงไป
ลงไป ผักขะแยง
น่ากินขนาดเลย หอมหอมหอม
จ้าคลิปนี้ ก็มีแค่นี้ละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเจ้า
ย